สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราอีกแล้วในคลิปนี้
ใช่ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง
แกะกล่องอะไรเหรอ
ทะแนน เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย
ยี่ห้อ dynova รุ่น UniQ Plus เป็นรุ่นใหม่ของ dynova เลยนะ เพิ่งออกเลยตัวนี้
จริงเหรอ
เออ ใช่
รุ่นนี้มีดียังไง
ก็มีดีตรงที่ว่ามันเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายน้ำหนักเบา น้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่า
หนึ่งจุดสี่
เดี๋ยวขอเอากล่องลงไปก่อน <laughs> นี่เลยด้านในก็จะมีนี่โอ้โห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 ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ เรามาเริ่มด้วยตัวนี้เลย ตัวสำคัญสุด
เป็นมอเตอร์ใช่ไหม
ใช่ เป็นมอเตอร์ ตัวนี้พลังมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์
อ่า
เออ ก็ถือถือว่าแรงอยู่แรงมาก มีโหมดการทำงานอยู่ สอง ระดับ ระดับที่หนึ่งเนี่ย ความแรงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน พี เอ สามารถใช้งานได้นาน สามสิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาทีเลยนะ ส่วนระดับที่สอง ความแรงจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน พี เอ แล้วก็ระดับที่สอง สามารถทำงานได้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ที่เก็บฝุ่นจะเป็นแบบไม่มีถุง ซึ่งง่ายมาก สามารถกดเนี้ยเปิดแล้วก็เทฝุ่นลงถังขยะได้เลย
ไม่เลอะมือเลยใช่ไหม
ใช่ ง่ายมาก แล้วก็วิธีทำความสะอาดก็ง่ายมาก กดปุ่มตรงนี้ กดปุ่มตรงนี้ แล้วกดปุ่มไว้ แล้วก็หมุน นี่ถอดออกมา
เออ
โอ้ ส่วนนี้ทำความสะอาดง่ายด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญรุ่นนี้มีฟิลเตอร์สองชั้น ฟิลเตอร์ชั้นแรก HEPA filter กับอีกชั้นหนึ่งก็เป็นสแตนเลส นี่ สามารถล้างน้ำได้เลย
ไอตัวนี้ก็ล้างได้เหรอ
ตัวนี้ก็ล้างได้เลย แล้วส่วนที่สองที่สำคัญสำหรับเครื่องดูดฝุ่นก็คือ หัวแปรงดูด นี่หัวแปรงดูด ลักษณะอย่างนี้ หมุนอย่างเงี้ยได้เก้าสิบ แต่หมุนข้างเนี่ยได้หนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหม
อื
เออและที่สำคัญเนี่ยหัวแปรงเนี่ย นุ่มมากแล้วก็มีตัวล้อช่วยเคลื่อนที่ตรงนี้ ทั้งสองข้างนี่แล้วก็มีแถบดักพวกฝุ่นผงอีก
อีกชั้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เออดีอ่ะ
สะอาดหมดจดแน่นอนแล้วก็สามารถ unlock ตัวเนี้ยเพื่อเอาส่วนแปรงเนี้ยมาทำความสะอาดได้ด้วยนะ
เออ
อ่าและนอกจากนั้นก็ยังมีหัวนี่แถมให้ด้วยหัว two in one
อ๋อ
อ่ามีตัวแปรงนี่สามารถ
ฟุบฟุบ
นี่เออสามารถเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาสิ
กดกดกด
กดกดตรงไหนวะ อ๋อ
ชึบฟุบฟุบ กดตรงนี้แล้วก็ฟุบฟุบ
เลื่อนขึ้นมาเป็นแปรงปัดงี้
แวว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 อย่างนี้นะ
อ่า อันน่าจะเหมาะกับพวกผ้าม่านแหละแล้วก็นี่
อ๋อแล้วก็จะมีพวกมุ้งลวดมุ้งลวดด้วย
ใช่มุ้งลวดด้วย
ฟุบฟุบ
ต่อมาก็ท่อสเตนเลสเอาไว้ต่อกับมอเตอร์กับหัว
อืม
แปรง
ต่อมาเป็น
แบตเตอรี่แบตเตอรี่รุ่นนี้ไม่ได้ไม่ได้ built-in ในตัวมอเตอร์นะเป็นแบตเตอรี่แยกออกมา
มันก็จะเสียบกับไอตัว
ตัวฐานตรงนี้อ่าเดี๋ยวลองเสียบให้ดูเลยดีกว่า
เออ
นี
จะเป็นประมาณนี้
่
ไหนไหน
พร้อมยิง แล้วก็ส่วนสุดท้าย ก็คือตัวชาร์จสายชาร์จ
อืม
สายชาร์จ
กับ
แล้วก็ตัวเอาไว้เมาส์ยึดกำแพง
ผนัง โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานดีกว่าว่าเป็นยังไงโอ้ยตัวอยู่ปวดมาแล้ว
ใช่ เราก็จะมาสรุปการใช้งานกันนะครับหลังจากที่ผมใช้เจ้าตัวเนี้ย Dynova UniQ+ มาเป็นเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็ได้พบว่าเจ้าตัวเนี้ย สามารถทำงานได้ดีมากเลยนะเพื่อนๆ ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างของผมในการใช้งานไม่ว่าจะดูดฝุ่น ถูพื้นหรือดูดฝุ่นในรถหรือตามซอกอะไรพวกเนี้ย ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยอุปกรณ์ครบครันและก็ตอบโจทย์หลายๆอย่างของผมได้เลยนะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท dynova ขีดกลาง แล้วก็ online shop dot com Facebook ก็ dynova dot th อ่า Instagram ก็ dynova dot th เหมือนกัน แล้วก็มีช่อง YouTube ก็คือ Dynova Thailand มี ไลน์ด้วยนะ เผื่อเพื่อนๆสนใจจะเข้าไปสอบถามก็ได้ at sign Dynova ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะ หรือถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็ NocNoc เดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่ description ข้างล่างนะครับ คลิปนี้เราก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วติดตามเราใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าเราจะมารีวิวอะไร ก็ลากันแค่นี้นะ บ๊ายบาย